ทุกอย่างมันเร็วขึ้นเพราะอย่างที่หนิงบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนิงตัดสินใจ ต้องต้องแจ้งความในส่วนของหนิงเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายพูดกับหนิงว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอถ้ามีการเอาชื่อพี่มาแอบอ้างก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมองสองมุมถ้ามุมคนที่บอกว่า อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเราไม่รู้เรื่องอะไรมันมองมุมนั้นก็ได้ แต่แต่อย่างที่บอกว่าพอมันเจอผู้เสียหายหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามา เราก็ทำได้ว่าเราทำในส่วนของเราต้องใช้คำว่าเราทำในส่วนของเราแต่พอเห็นในหน้าข่าวทุกคนก็ขอบคุณเราอะนะแต่อีกมุมนึงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกแบบ มันเพราะเราปะวะอะไรก็แจ้งความในส่วนที่ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เอาชื่อเราไปแอบอ้างอะไรใดๆค่ะ
ทางตำรวจมีเรียกพี่หนิงไปให้กับปากคำเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้ยังค่ะหรือว่ายังไม่แน่ยังไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะว่าจริงๆมีคอค้างไว้อยู่เยอะมาก แต่เมื่อวานยังไม่ได้ยังไม่ได้ไล่โทรกลับค่ะ
แสดงว่าเกิดเรื่องแม่ก็มีโอกาสคือแบบสายไหมเหมือนกัน คนนะ
โอ้เมื่อวานสายไหมมากแต่ว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ก็เป็นวันของลูกเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ถ้าใครโทรหาก็จะรู้อยู่แล้วว่าไม่ไม่รับใครเลยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็คือวันจันทร์ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่ามีการขอความร่วมมือก็พร้อมยินดี
พร้อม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 ยินดีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าโดนเรียกจะต้องไปพูดคุยอะไรใดๆอะค่ะ
ถือว่าถือว่าแม่โอเคโล่งใจขึ้นไหมเพราะว่าอยู่ดีก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเร็วเหมือนกัน
ถามว่าโล่งใจไหมถ้าแบบเอาตอบ ไม่โลกสวยอะ ก็โล่งใจแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกแบบ
ไม่รู้ ก็คิดว่าน่าจะ
มันเพราะเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาโดนจับอะไรอย่างเงี้ยในในในมุมนึงก็อาจจะมีแอบแวบๆแบบ เออ
ตอนนี้ผู้เสียหายหลายรายเอง
แสดงว่า เหมือนว่าสิ่งที่เราให้สัมภาษณ์ไปวันนั้น เขาก็เลยแบบว่า ดำเนินอะไรนะเร่งคดีขึ้นเลย
ใช่ใช่คือทุกอย่างมันก็ทุกอย่างมันเร็วขึ้นเพราะอย่างที่หนิงบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนิงตัดสินใจ ต้องต้องแจ้งความในส่วนของหนิงเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายพูดกับหนิงว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอถ้ามีการเอาชื่อพี่มาแอบอ้าง ก็อย่างที่บอกแหละค่ะมองสองมุมถ้ามุมคนที่บอกว่า อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเราไม่รู้เรื่องอะไรมันมองมุมนั้นก็ได้ แต่แต่อย่างที่บอกว่าพอมันเจอผู้เสียหายหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามา เราก็ทำได้ว่าเราทำในส่วนของเราต้องใช้คำว่าเราทำในส่วนของเราแต่พอเห็นในหน้าข่าวทุกคนก็ขอบคุณเราอะนะแต่อีกมุมนึงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกแบบ มันเพราะเราปะวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอเขาโดนจับแล้ว feedback ของผู้เสียหายเขามาถึงเรายังไงบ้าง
คือทุกคนขอบคุณหมดเลยค่ะทุกคนขอบคุณหมดเลยทุกคนบอกว่าเขาพยายามทำสิ่งเนี้ยมามาเป็นปีแล้วแล้วก็เสียงเขาไม่ดังพอก็ขอบคุณที่แบบที่เราออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนที่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่พี่หนิงรู้สึกไงพอเราไปกระบอกเสียงเสร็จปุ๊บแล้วมันเรื่องมันเดินเร็วขึ้นจนถึงทุกวันนี้ การทำงานไวขึ้น
ก็ มันจริงๆหนิงเชื่อว่าเวลามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรอ่ะหลายๆอย่างประชาชนมักจะคาดหวังให้คนที่มีเสียงที่ดังกว่า ช่วยแล้วก็ support ตรงนั้นคือในมุมนึงก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นประโยชน์กับคนอีกหลายๆคน ก็ นั่นแหละเออแต่มันก็ทำให้เห็นอะไรบางอย่างว่า บางทีคนที่เสียหายแล้วไม่มีเสียงที่ดังเขาก็จะไม่ได้ไม่ได้รับ การ กระบวนการอะไรที่เร็วแต่ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมากๆที่เร็วซึ่งหนิงเชื่อว่าที่หลายๆคนอาจจะมีความคิดว่าเออมันอาจจะต้องใช้เสียงที่มันดังขึ้นเนี่ยหนิงว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าอยู่ในกระบวนการนั้นแล้วอ่ะหนิงว่าเจ้าหน้าที่ก็อยากที่จะทำทุกเคสทุกรายแหละแต่บังเอิญว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่ ที่ผู้เสียหายทุกคนก็ก็ไม่กลัวด้วยต้องใช้คำนี้เพราะว่าพอพอหนิงออกมาเป็นกระบอกเสียงหนึ่งมันทำให้พวกเขาอ่ะไม่กลัวเพราะส่วนใหญ่ผู้เสียหายอ่ะที่กลัวเพราะเขากลัวจาก จาก จากคำขู่หรือจากภาพที่เห็น อย่างเช่นภาพที่แบบเอ่อเอาของไปมอบให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็โชว์ เป็นโปรไฟล์ผู้เสียหายมักจะกลัวสิ่งนี้เสมอเสมอจากการที่หนิงได้คุยนะคะทุกคนก็จะพูดว่า เราจะไปสู้อะไรได้เขาอะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้พูดแบบรวมๆในหลายๆเคสเลยนะเพราะส่วนใหญ่คนที่แบบ เป็นคนที่ที่เขาเรียกว่ากระทำสิ่งบางอย่างให้เกิดกับผู้เสียหายอะเขาจะมีการ action อะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้เสียหายที่เขาเป็นประชาชนตัวเล็กๆอะ เกิดความกลัวว่าเขาจะเขาจะต่อสู้ได้ไหมเขาจะเจออะไรไหมหรือแม้กระทั่งคำที่แบบบางทีพูดหรือว่าคำขู่อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอันนี้หนิงพูดรวมหลายๆเคสนะคะ
อย่างใน part ของพี่หนิงพี่หนิงสบายใจไหมหลังจากที่ออกมาพูดแล้วเขาโดนจับในวันนี้
คือคือใน part หนิงเองหนิงสบายใจในส่วนของหนิงว่าชัดเจนว่าหนิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
คนไม่ได้เคลือบแคลงใจว่าเรา
อ่าข้อหนึ่งชัดเจนหนิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรข้อสองคือหนิงไม่ได้ไป เอ่อซื้อโทรศัพท์แล้วไม่จ่ายสตางค์อันเนี้ยหนิงหนิงอ่ะหนิงอ่ะแคร์ข้อนี้มากกว่า
ไม่ได้ร่วมกระบวนการ
อ่ะไอ้ร่วมที่บอกว่าหนิงไม่ได้ไปอยู่ในเอาชื่อหนิงไปแอบอ้างแล้วหนิงได้ส่วนได้ส่วนเสียนั้นนะอันนั้นหนิงหนิงไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะหนิงมั่นใจตัวหนิงเองอยู่แล้วว่าหนิงไม่ได้ทำแต่ไอ้กรณีหลังที่เอามาโพสต์แขวนว่าตัวหนิงเองไปซื้อ iPhone แล้วก็ไม่จ่ายสตางค์อันเนี้ยหนิงกลับรู้สึกว่ามันคือหนิงก็ไม่ได้ทำอ่ะแต่ไม่ควรเอาหนิงมาโพสต์แขวนอ่ะ เออ
แต่วันนี้เราก็ยืนยันว่าว่าบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรหรือไม่ได้มีการ
คือคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยคืออันนี้คือเป็นความสบายใจของหนิงแต่ส่วนหนึ่งหนิงก็ยังบอกลึกๆว่า พอเวลาเราเห็นใครที่แบบ
โดน
เออโดนอะไรเงี้ยมันมันเพราะเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แน่นอนที่สุดแหละสุดท้ายแล้วอ่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามสิ่งที่ที่ที่เราเขากระทำกรรมมันไม่เคยเลือกแบบว่าส่งผลกรรมผิดคนอยู่แล้วอะค่ะ
ในเมื่อคู่กรณีเขาปฏิเสธ
ถ้านอนน้อยนอนไม่ดี
ให้การยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีผลทำให้
กับสำหรับเราที่ได้ยินความ
ชีวิตเราไม่ดีและอารมณ์ดีจริงไหมคะ
เสียหายความสูญผู้เสียหายรู้สึกไงบ้าง
หมายถึงยังไงนะคะ
เมื่อเมื่อกี้คู่กรณีเขา
ปฏิเสธทุกข้อหา
ปฏิเสธทุกข้อหาใช่ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินมาหรือว่าความรู้สึกของผู้เสียหายเป็นยังไงบ้าง
คือ ในมุมของผู้เสียหายเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าทำไมยังกล้าปฏิเสธอีกแต่ถ้าถามว่าในแง่กฎหมายอ่ะ มันไม่ผิดหรอกที่ที่จะเป็นการเป็นกระบวนการไปต่อสู้ในทางศาลก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนเพราะการปฏิเสธไว้ก่อนมันสามารถมีช่องของกฎหมายในการไปต่อสู้บนกระบวนการทางศาลอยู่แล้วซึ่งหนิงว่ามันก็มันก็ต้องไปอยู่ที่กระบวนการทางศาลนั่นแหละแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีมูลมูลเหตุหรือว่ามูลค่าของความเสียหายขนาดนั้นน่ะหนิงว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ มีหมายหมายจับที่จะจับอันนี้คือมันส่วนหนึ่งมันส่วนหนึ่งอยู่แล้วว่าว่ามีความ มีมูลเหตุที่เกิดขึ้นที่เหลือก็คือเป็นกระบวนการที่จะไปต่อสู้กันทางกฎหมายบนศาลค่ะ
ส่วนตัวพี่หนิงเชื่อว่าคดีนี้มันจะจบไปในทางที่ดี
ในในความรู้สึกหนิงหนิงก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนได้ เขาเรียกว่าได้รับได้ได้รับการเยียวยาแล้วก็ได้รับความยุติธรรมบ้าง ไม่มากก็น้อยในในการเกิดเหตุครั้งนี้เพราะแน่นอนที่สุดแหละ พอเวลามันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นเงินเงินทองทองอ่ะท้ายที่สุด กฎหมายไม่ได้คุ้มครองความเสียหายทั้งหมดให้กับผู้เสียหาย ผู้เสียหายมักจะได้รับ การเยียวยาหรือการได้รับคืนอ่ะจากคนที่กระทำอ่ะ บางส่วนเท่านั้นเองไม่ได้เพียงพอเท่ากับการเสียหายมันก็เลยเป็นอันนึงที่ทำให้จริงๆคนน่ะควรจะมองตรงนี้มากกว่าว่าเวลาที่จะตัดสินใจซื้อของหรือตัดสินใจทำอะไรอ่ะมันต้องมีข้อมูลหรือว่ามีอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ที่จะที่จะไม่ให้เราสุดท้ายกลายเป็นว่า ได้รับแค่การเยียวยา มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ว่าแล้วก็อย่าเชื่อเชื่อคำคำกล่าวอ้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หนิงครับเหมือนมันมีคลิปเสียงที่เขาบอกด้วยว่าจริงๆผู้เสียหายมันมีแค่ประมาณห้าหกคนจริงๆที่พี่หนิงพอรู้ไหมมันประมาณ
ถ้าเท่าที่หนิงทราบในกลุ่มที่มีการรวมกลุ่มผู้เสียหายมีประมาณสี่สิบสอง สี่สิบเจ็ดคนค่ะ ณตอนนี้ค่ะ โอเค แค่นี้ใช่ปะ
ได้แม่แล้วปัญหามันผ่านไปแล้วจะมีปีมงปีใหม่ไปเที่ยวไหนไหม มีวงมีแผนพักสมองไหม
อย่าเพิ่งคิดเลย
ตอนนี้เอาเอาแต่ละวันให้รอดก่อนใช่ไหม
ปัญหายังอยู่รอบตัวอยู่เลย เออเอาเอาเอาทำงานตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มากนะแล้วทุกทุกอย่างมาทำงานให้รอดในในแต่ละวันก่อนตั้งใจทำงานก่อนวันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวเคราไปก็ต้องดันแบบว่า Bioactive เครากันให้รอดก่อนอะไรเงี้ย
ไม่มีแผน
ยังไม่มี plan ค่ะวันนี้พี่มดดำก็เบี้ยวไม่มางานหนึ่งคนนะคะฝากตามตัวด้วยนะคะเออ
ได้ค่ะพี่หนิง
โอเคหมดแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ